สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หนุ่มกรรชัยตัดพ้ออยากจะเลิกทำรายการโหนกระแส สำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่แม้จะได้พูดความในใจ ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ไปแล้ว ในกรณีของหลวงปู่แสง ไม่ว่าจะถูกโซเชียลจี้ถามว่าทำไมไม่เอาหมอปลามาออกรายการมาเคลียร์ให้ชัดถึงประเด็นดังกล่าวรวมไปถึงการถูกกล่าวหาว่าพิธีกรคนดังนำเรื่องของอาการป่วยของหลวงปู่มาเปิดประเด็นในรายการโหนกระแสเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจนเจ้าตัวถึงกับต้องพูดย้ำอีกครั้ง ก่อนจบรายการโหนกระแส ถึงดราม่าดังกล่าวว่าทำไมถึงไม่เชิญหมอปลามาออกรายการรวมไปถึงตัดพ้อ ว่าท้อถึงขั้นอยากเลิกทำรายการและถ้าตนเป็นผู้วิเศษก็อยากจะทำตามใจทุกคน ไหนๆจะพูดแล้ว ขอพูดอีกทีแล้วกันกับคอมเมนต์ที่ว่าไม่กล้าทำเรื่องปู่แสง ผมเคารพหลวงปู่แสง สำหรับหมอปราบผมติดต่อไปแล้วแต่เขาไม่มาพูด ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง และที่ไม่ได้เอาเทปโหนกระแส ที่สัมภาษณ์หมอเกี่ยวกับกรณีของหลวงปู่แสง กับสัมภาษณ์ญาติของหลวงปู่แสงลงโซเชียล ซึ่งญาติเขาก็อยากจะเคลียร์ว่าที่หลวงปู่แสงเป็นนั้นไม่ได้เกิดจากการมีสัมพันธ์อย่างเดียวเกิดจากมาลาเรียก็ได้ ซึ่งผมก็ทราบและผมก็มีญาติที่เป็นผมก็เลยให้หมอเป็นคนพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมต้องการให้หมออธิบายเกี่ยวกับอาการนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนทราบว่า ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับทางสัมพันธ์อย่างเดียว แต่กลายเป็นว่าคนกลุ่มหนึ่งตัดคลิปเพียงสั้นๆว่าไปจี้ไปชี้นำไปเปิดเรื่องนี้ผมยืนยันว่าไม่ได้ชี้นำมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ไม่เชื่อถามญาติของหลวงปู่แสงที่มาออกรายการในวันนั้นก็ได้ ทางคุณหมอของหลวงปู่ที่แถลงก็พูดเหมือนกับหมอที่ออกมารายการ ผมก็งงเหมือนกันกล่าวหาว่าผมนั้นเข้าข้างหมอปลา เลยไม่ได้สัมภาษณ์ผมก็อยากให้เขามาผมบอกเลยว่าใครรู้จักหรือติดต่อได้ผมก็อยากให้เขามาเหมือนกัน ผมรู้จักหมอปลานะแต่เขาไม่มาเชื่อว่าหลายคนคาดหวังแต่ติดต่อไปแล้วเขาไม่ได้มาและในมุมของลูกศิษย์ของหลวงปู่แสง ผมเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นผมก็มาทิศทางเดียวกันกับท่านผมไปกล่าวได้กล่าวไปแล้วอะไรที่เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีอะไรที่ผมพูดไปแล้วเป็นสิ่งที่ไปล่วงเกินหลวงปู่แสง หรือทำให้ศิษย์หลายๆท่านไม่สบายใจ และรู้สึกว่าต้องกราบขอโทษ ผมต้องขอกราบขอขมาหลวงปู่ ผมก็ไม่อยากให้ใครไม่สบายใจ กับการดำเนินรายการผมก็เป็นคนชัดเจนผมไม่ได้มีอคติ ไม่ได้มีการทำให้หลวงปู่เสื่อมเสียเลยและมีการแก้ไขต่างๆนานาและที่ไม่ได้ลงเทปนั้นในโซเชียลเพราะมันมีประเด็นประวัติของหลวงปู่ มันละเอียดอ่อนส่วนในมุมของหมอปลาก็รออยู่ถ้ามาออกรายการก็จะถามให้ ถ้าเขามาออกรายการนะ อยากให้มาถ้ามาก็ดีผมก็ได้เรตติ้ง และบางคนก็บอกว่าอย่างวันนี้สัมภาษณ์เกี่ยวกับลอตเตอรี่คนก็บอกว่ารู้จักแอนนาเลยไม่กล้าโฟนอินกับเขา อะไรก็ไอ้หนุ่มแต่แอนนาเขาอยู่ต่างประเทศ เรื่องบางเรื่องไม่ใช่ว่าคุณอยากได้อะไร แล้วผมจะต้องทำให้ได้ ถ้าผมเป็นผู้วิเศษนะ ผมจะเสกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการให้ได้หมดเลย ผมเหนื่อยใจจริงๆเหนื่อยใจจริงๆคนนี้อยากได้แบบนี้คนนั้นอยากได้แบบนั้นทุกวันนี้เชื่อเปล่านอนตีหนึ่งตื่นตีห้า เพราะต้องหาเคสพวกนี้ที่ต้องมาออกอากาศจนอยากจะเลิกทำรายการเลยนะ แต่ก็ไม่สามารถไปบอกใครได้คนที่อยู่ในเพจเข้าใจตัวผมผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวล่วงใครนะแค่อยากจะเล่าให้ฟัง ส่วนทางด้านของเพจดังเพจบิ๊กเกียนก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงประเด็นของหนุ่มกรรชัยที่มีท่าทีอย่างไรเมื่อถูกสังคมถามให้ทำประเด็นป่ามาศหลวงปู่แสง โดยเพจบิ๊กเกียนได้โพสต์ข้อความที่ว่าเพื่อใครไม่ทราบว่าหนุ่มกรรชัยมีท่าทีอย่างไรถูกสังคมถามทำประเด็นป่ามาศหลวงปู่แสง จากประเด็นที่สังคมอยากทราบและเพจที่อยากให้คุณกรรชัยถามหมอปลาในรายการโหนกระแส เนื่องจากรายการโหนกระแส ถือว่าเป็นสื่อที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจในลำดับต้นๆตอนนี้ทางหมอปลาได้เป็นที่กล่าวถึงเป็นอย่างมากถึงแม้จะมีการแถลงออกมาแล้วแต่ทว่าการแถลงที่ออกมานั้นสวนทางกับพฤติกรรมก่อนหน้าที่จะมีการแถลง และเพื่อเป็นการยึดถือแนวปฏิบัติเหมือนที่รายการทำมาตลอด คือการนำเรื่องที่กำลังเป็นกระแสมานำเสนอน่าจะไม่พลาดการเชิญหมอปลามาออกรายการ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการนำผู้ที่กล่าวหาหลวงปู่ไปออกและเมื่อผลตีกลับทางรายการก็ควรที่จะติดตามประเด็นนี้ต่อไป โดยอยากฝากประเด็นที่ชาวโซเชียลสงสัยและติดใจกับพฤติกรรมหมอปลาดังนี้ 1. หมอปลาอาศัยอำนาจอะไร ในการเข้าไปตรวจสอบที่นั่นที่นี่ทำไปเพื่อสร้างคอนเทนต์ต่อยอดไปทำรายการของตนเองใช่หรือไม่ และถ้าทำไปแล้วไม่ได้อะไรหมอปลาทำทำไม 2. เวลาหมอปลาไปตรวจสอบ พวกลัทธิแปลกๆเช่นพระบิดาหรือหมอหน่อยที่รักษาด้วยน้ำมนต์หมอปลารู้สึกกระดากใจหรือไม่ที่เข้าไปตรวจสอบเพราะสิ่งที่หมอปลาทำมาก็ไม่ต่างอะไรกับลัทธิ หรือหมอหน่อยเลยแม้แต่น้อย พระบิดาให้กินเยี่ยวขี้ไข่เพื่อรักษาโรค หมอปลาให้กินน้ำพริกไทยต้มที่ตนปลุกเสกและทุบหลังรักษาแปะรูปตัวเองเพื่อแก้ปวดซึ่งก็ต่างเป็นการรักษาด้วยความเชื่อทั้งนั้นและก็ขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับไม่ต่างกันสักนิด ถ้าจะเรียกได้ว่าเป็นประเภทเดียวกันก็เรียกได้แต่ของพระบิดาทุเรศและน่าสะอิดสะเอียนกว่าแต่ของหมอปลาจะออกไปทางตลก 3. การบุกรุกเข้าไปหาหลวงปู่แสง หมอปลาอ้างว่าไปเพราะจะไปจัดการกับลูกศิษย์แต่ทำไมพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกต่อหลวงปู่แสงในครั้งแรกไม่ตรงกับที่แถลงขอโทษซึ่งชาวเน็ตมองว่าหมอปลาย้อนแย้งและแถแก้ตัวแบบลืมและไม่สนว่าตัวเองพูดอะไร ตรงจุดนี้ทางรายการสามารถนำคลิปก่อนและหลังมาตัดต่อสลับกันเพื่อให้หมอปลาดูก่อนแล้วค่อยถามก็ได้สามารถดูได้ที่เพจได้เลยครับมีตัดไว้บางส่วน ซึ่งมันจะเป็นการต้อนหมอปลาให้จนมุมกับคำพูดตัวเองเปรียบเทียบเหมือนกรณีดาราชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วที่ขับรถชนเขาแล้วต่อค่าเสียหายกลางรายการ 4. หมอปลาอาศัยอำนาจอะไร ที่สามารถเรียกข้าราชการท้องถิ่นไปกับคณะกองถ่ายของตนเองเพื่ออำนวยความสะดวกในการถ่ายทำคอนเทนต์ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป สามารถที่จะติดต่อให้ข้าราชการท้องถิ่นเหล่านี้ไปกับกองถ่ายของตนเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยหรือไม่ 5. การพาคนสนิทของคุณธรรมนัสไปร่วมด้วย และมักจะพูดชื่อของคุณธรรมนัสบ่อยๆในไลฟ์จุดประสงค์คือช่วยกันหาเสียง เพื่อเตรียมลงเลือกตั้งในสมัยหน้าหรือไม่ ตรงนี้มีคลิปให้ครับคุณกรรชัยสามารถนำไปเปิดให้ดูก่อนถามได้ครับ 6. ภรรยาหมอปลาทำไมจะต้องด่าทอบุคคลเป้าหมายด้วยความรุนแรงพอเขาด่ากลับ แล้วทำไมจะต้องทำร้ายร่างกายแบบนี้เรียกว่ารู้แก่อำนาจหรือไม่ ทั้งทั้งที่ตนเองก็เป็นฝ่ายด่าทอพอโดนด่ากลับแล้วทำไมต้องขึ้นและไปทำร้ายร่างกายเขา 7. กรณีการไปบุกกุฏิพระปวดหัวแล้วเอาหนังยางมารัด ปรากฏภาพที่คุณน้ำฟ้าเอาตีนเขี่ยป้าที่อาจจะจุดๆกับพระอยากทราบว่าคุณน้ำฟ้ามองคนพวกนี้ว่าสมควรโดนแล้วหรือไม่ ทำไมแล้วทำไมถึงต้องใช้ตีนเขี่ยป้าทั้งทั้งที่คุณน้ำฟ้าก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร ทำไมจะต้องทำมารยาทเช่นนั้นใส่ป้า 8. ที่หมอปลาทำแบบนี้อยากจะถามว่าเอารายได้และเงินทุนมาจากไหนหากได้จากยอดวิว ยอดดาวที่ส่งให้ แบบนี้ถือว่าเป็นการประกอบอาชีพใช่หรือไม่ และถ้าใช่ทำไมหมอปลาจะต้องบอกว่าตนเองทำความดีทั้งทั้งที่มันเป็นการประกอบอาชีพเหมือนกับข้าราชการนักแสดงหรืออาชีพทั่วไป หวังว่าข้อความนี้จะถูกส่งไปให้กับคุณกรรชัยเพื่อพิจารณาขอบคุณครับกองบรรณาธิการข่าวปุด หนุ่มกรรชัยได้ตอบรับ และก็บอกว่ารับทราบครับผมและทีมงานได้ติดต่อขอสัมภาษณ์หมอปลาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วละครับแต่ทางหมอปลาแจ้งกลับมาว่าไม่สะดวกมาและไม่สะดวกโฟนอินครับ แต่ผมและทีมงานจะพยายามติดต่อหมอปลา ให้มาร่วมรายการต่อไปครับ และถ้าหมอปลามาผมจะเป็นตัวแทนถามในทุกคำถามที่สังคมและเพจอยากให้ถามครับสัญญาครับ